คือหอมมาก อะ
T'as du jasmin, ça? T'as déjà fini?
คือหอมมากกลิ่นแรงอะ แอบถ่ายรั้วบ้าน มาชมดอกไม้ พอแล้ว ดอกอะไร นี่นะคะจะให้ดู มันขึ้นธรรมชาตินะคะ โอ้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะ นานๆจะมีรูปคู่สักที พาเดินเล่นนะจ๊ะ นี่ที่ปิดจมูกเรา ไม่สูดอากาศเนาะอุ้ยเหมือนมีอะไรกัด สวยมาก ก็มังสเปนเหรอ
Marguerite.
มาการิต นี่นะคะ นี่อันนั้นก็ยาว นะคือแบบยาวไปถึงนู่นเลยอะแบบ วิวนี่นะคะเนี่ย ยาวเลยเนี่ย นี่นะคะ สวยมาก สองข้างทางนะคะดอกไม้ มีเครื่องบินด้วยนะจ๊ะ เห็นไหม อะไรอะ พาชมทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งดอกไม้ นี่นะจ๊ะ สวยมาก เชอรี่ถ่าย มา ดูนะคะทุ่งหญ้าแบบ ก็มาสเปนเหรอ ฮะ ชื่ออะไร เนี่ยเออเนี่ยไม่ดอกไม้เนี่ยเฟอร์ คือสวยมาก ใช่ รักเลย สวยอ่ะ ดูดิ ดอกไม้ริมทาง ดอกหญ้านะจ๊ะ สวยนะคะ คือสวยมากอันนี้น่ะ จริง คนสวยมักจะเจอดอกไม้ สวยๆ ชมตัวเอง นางมีไม้เซลฟี่นะจ๊ะ คือกลัวผึ้งมันตอดหัว <laughs> คือเสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เนี่ย ทั้งผึ้งทั้งแมลงวันเลย ไม่รู้ดอกอะไรสีขาวนะ แมลงวัน แมลงวันฉันก็ถ่ายนะจ๊ะ อันนี้แตนผึ้ง นางคุยกับนกได้ วัว แพะแกะนางก็คุยได้ <laughs> บิลลี่ต้นไหนอ่ะกินได้อ่ะ ไม่มีใช่ไหม เนี่ย มันจะมีอันนี้คล้ายๆกันนะ ที่เขาไปทำ vinegar เนาะทำสลัดอะ ระวังขี้ ถ่ายทุกปีจนแบบว่าเต็มแล้วอะ รูป เนี่ยทำเป็นวิวจุด พาชม บรรยากาศ อันนี้ดอกกุหลาบนะคะเนี่ย นี่ กุหลาบป่าหรือเปล่า เนาะ สวยมากนะคะ คือชมเป็นร้อยรอบ มองตาเปล่าอ่ะ ดูดิ อุ้ย มันอลังการยังไงไม่รู้อะ ดอกไม้ไม่เคยเห็นอะเนาะ มันยาวไปถึงนู่นเลยอะดอกไม้อะแบบไกลเลยอะ เนี่ย เหมือนมีเสียงกบอะแอบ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  ดูดิเห็นไหม อุ้ยยาวถึงนี้เลยนะเนี่ย ไปนู่นเลยอะดูดิ ไม่มีเบื่อนะคะถ่ายดอกไม้อะ เดี๋ยวก่อน โอ้โหสวยเนาะ นี่นะคะ เฮ้ยเย่เฮ้ยเย่ โอ๊ยเจ็บคอ นางเปิดไฟ นี่ สวยมากนะจ๊ะ คือถ่ายรูปมันจะเฉยๆไงแต่ถ้ามาดูแบบจริงๆอ่ะ จะสวย สีสันดอกไม้เงี้ย เนี่ย ต้องถ่ายช้าๆ ธรรมชาติมาก เนี่ยนางยังชอบเลยอ่ะ คือนานๆแบบปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งมันจะมีครั้งหนึ่งบางทีดอกไม้มันไม่เหมือนกันไงเรามาแต่ละปีนะดอกไม้มันขึ้นแบบออกมาไม่เหมือนกันอะ โอ้ย สวยมากชลี
Rose.
อ๋อ สวยอะดูดิ ธรรมชาติมาก คือช่วงหน้าร้อนฝรั่งเศสนะคะมันจะมีดอกไม้แปลกๆเยอะแยะแล้วก็มีผลไม้ข้างทางแอปเปิลเชอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็เก็บได้นะบางที่อ่ะ เก็บฟรี เนี่ยเป็นทุ่งเนาะ
Ni olive.
นี่ต้น olive รีบอก
Olivier, mais ni olive.
คือต้นนี้มันชอบปลิวเข้าบ้านอ่ะ เหมือนสำลี นี่นะจ๊ะ อุ้ยสวยชลีถ่าย นี่นะคะ